ชุดทดลอง PLC นะครับ จาก S2 Innovation นะครับ ตัวนี้ในชุดก็จะประกอบด้วย power supply นะครับ ตัวนี้ 24 โวลต์ ทำการเลี้ยงตัว ชุดทดลองนี้นะครับ สวิตช์ปิดเปิดอยู่ตรงนี้นะฮะเราสามารถปิดเปิด เปิดครับ เราจะได้ยินเสียงตัว rejector ทำการ initial ตอน power on นะครับ เราสามารถกดปุ่มสีแดงเพื่อทำการทดสอบได้ เรามีแหล่งจ่าย 24 โวลต์นะครับ เพื่อทำการ ทดสอบ การทำงานของ ชุดทดลองนี้นะครับ อันดับแรกเราสามารถจะ ทดลองการทำงานของเซ็นเซอร์ตรวจจับโลหะนะครับ ตัวนี้ เมื่อตรวจจับโลหะได้ เซ็นเซอร์ก็จะได้รีเลย์ทำให้รีเลย์ on นะครับ เราสามารถนำหน้า contact ไปใช้งานได้นะครับ ส่วนเซ็นเซอร์ตรวจจับของเหลวนะครับ capacitive นะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ สามารถ เอาหน้า contact ไปใช้งานได้นะครับ เชื่อมต่อกับ PLC ก็ได้ตัวนี้ ส่วนตรงนี้เป็นขั้วสำหรับควบคุมตัว สายพานลำเลียงนะครับ เราสามารถทดลอง จ่ายไฟ เข้าไปที่ ตัวนี้นะฮะ นี่นะครับ เราสามารถจะกลับทิศทางการหมุนของสายพานได้ด้วยการ ปรับสวิตช์ที่หน้าเครื่องนะครับ ซ้ายขวา โอเคครับ และ ตัวอย่างการกระตุ้นใช้งานของตัว rejector นะครับ เราก็ทำการ จ่ายเพาช่วงสั้นๆไปที่รีเลย์นะครับ ถ้าค้างไว้แต่ตัวขับก็จะทำงานตลอดเวลานะครับ โอเคถ้าเราจะต้องการกระตุ้นเราก็ ส่งไปแค่เพาเดียวนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ